สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงแฟนตัวจริงจะมาในปีนี้ไหมเรามาฟังคำนายดวงความรักของชาวธาตุไฟกันได้เลยครับว่าดวงความรักความสัมพันธ์ความรักของคุณนะครับของชาวธาตุไฟแฟนตัวจริงจะเข้ามาในปีนี้หรือเปล่าเรามาฟังคำนายกันได้เลยครับผมจะเปิดหมดสามเซตนะครับเซตสามใบเป็นคำถามแบบแรนดอมเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่เซตแรกกันเลยนะครับว่าดวงความรักของชาวธาตุไฟนะครับในปีนี้นะครับจะมีตัวจริงรักที่จริงใจรักที่เหมาะสมกับคุณเข้ามาในปีนี้หรือเปล่ามาฟังคำนายในเซตที่หนึ่งกันเลยครับว่าดวงความรักของชาวธาตุไฟนะครับกับเรื่องของความรักแล้วจะเป็นยังไงนะครับมาดูในเซตนี้เองนะครับผมบอกเลยว่ากับความรักแล้วเนี่ยในปีนี้จริงๆแล้วยังไม่ได้เจอคนที่ใช่และคนที่เหมาะสมกับคุณแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะส่วนใหญ่ดวงความรักเนี่ยจะเทไปเรื่องของความนิ่งเนี่ยซะส่วนใหญ่นะครับแอบอาจจะนิ่งเกิดขึ้นสำหรับความรักในระยะในระยะยาวนะครับเพราะคนที่เข้ามาเองแล้วเนี่ยผมบอกเลยว่าคุณไว้ใจได้ค่อนข้างยากเขามีรูปลักษณ์รูปกายที่เป็นเสน่ห์มากๆนะครับแรงดึงดูดสูงมากๆเลยทำให้คุณไม่ไว้ใจในตัวเขาแถมเขาเข้ามายังเป็นคนดีคนที่จริงใจอีกนะครับเลยทำให้คุณรู้สึกหวั่นๆรู้สึกกลัวๆเกิดขึ้นแต่ถ้าถามว่าในปีนี้เองเนี่ยมีสถานะคนคุยมีสถานะแฟนมีสถานะคนรักเกิดขึ้นไหมบอกเลยว่ามีครับแต่ยังไม่ใช่ตัวจริงเกิดขึ้นเพราะคุณรู้สึกว่าจะต้องดูกันไปแบบยาวๆเกิดขึ้นนะครับหรือดูตลอดทั้งปีนี้เลยทีเดียวสำหรับความรักและความสัมพันธ์เพราะความไว้ใจของเขาเรายังน่ากลัวอยู่นะครับผมบอกเลยว่าในภาวะฝั่งขวามือเนี่ยพูดถึงเรื่องของความใจดีและความจริงใจก็จริงนะครับแต่คุณหวั่นๆว่าอาจจะไปไม่รอดครับทีที่สองครับเป็นไงบ้างนะครับแฟนตัวจริงจะมาในปีนี้ไหมนะครับของชาวธาตุไฟนะครับในเซตที่สองนี้ครับบอกอย่างชัดเจนเลยครับว่ากับสิ่งที่เรากำลังตั้งเป้าหมายอยู่เนี่ยไม่ได้มีแค่คนเดียวในความสัมพันธ์นี้แน่นอนนะครับเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยมีการคุยกันกับใครหลายๆคนนะครับหรือเปิดโอกาสให้ตัวเองเนี่ยได้คุยกับใครเยอะมากขึ้นผมมองว่าความสัมพันธ์นะครับหรือว่าความรักที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคุณอาจจะคาดหวังในตัวเขาได้ค่อนข้างยากสุดท้ายเขาจะนำปัญหามาให้กับเราอยู่ดีผมว่าชาวธาตุไฟมองออกว่าคนคนนี้ดูไม่ได้จริงใจตั้งแต่แรกนะครับเขาเปิดโอกาสให้ตัวเองได้คุยกับใครได้ค่อนข้างเยอะสุดท้ายเขาก็ไปจากความสัมพันธ์นี้อยู่ดีแต่เขาจะทิ้งปัญหาทางใจไว้ให้กับเรานะครับเพราะว่าเราจะเดินต่อกับความรักไม่ได้ถ้าเรายังทุ่มเทให้กับคนนี้แบบจริงจังนะครับเส้นสุดท้ายนะครับเป็นไงบ้างนะครับชาวธาตุไฟนะครับราศีเมษราศีสิงห์แล้วก็ราศีธนูนะครับแฟนตัวจริงจะมาในปีนี้ไหมในเซตสุดท้ายนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าในเรื่องแฟนและความรักเองเนี่ย ในปีนี้เองเนี่ยมีเรื่องของสถานะคนคุยเข้ามาเกิดขึ้นนะครับมีเรื่องของคนที่คุยได้เกิดขึ้นมีเรื่องของสถานะแฟนเกิดขึ้นนะครับแต่ไม่ใช่รักระยะยาวนะครับผมบอกเลยว่าคนคนนี้ที่เข้ามานะครับจะนำพาปัญหาและทิ้งปัญหาไว้กับคุณทางใจเกิดขึ้นทำให้คุณเดินต่อกับความรักกับคนใหม่ๆได้ค่อนข้างยากนะครับคนคนนี้ระวังให้ดีนะครับว่าเขาจะมากัดกินภาวะทางใจของคุณเนี่ยให้เล็กลงไปเรื่อยๆนะครับทำให้คุณรู้สึกหวั่นใจเมื่อต้องเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆกับคนอื่นนะครับคนคนนี้ผมบอกเลยว่าดูไม่น่าไว้ใจครับถ้าสลัดได้ นะช่วงต้นปีนี้ให้รีบสลัดออกจากความสัมพันธ์นี้เลยครับเพราะสุดท้ายคุณกับคนคนนี้ก็ไปต่อกันได้ยากอยู่ดีแม้ณเวลานี้จะอยู่ในสถานะแฟนก็ตามสถานะคนคุยก็ตามสถานะคนที่เพิ่งรู้จักกันก็ตามนะครับหรืออยู่ในสถานะเพิ่งเริ่มจีบจีบกันก็ตามให้สลัดออกได้เลยครับเพราะว่าคนคนนี้มีโอกาสที่จะไปต่อได้ยากในท้ายที่สุดเพราะเขาไม่ได้คุยกับคุณแค่คนเดียวนะครับรวมถึงจะนำปัญหามาให้กับคุณด้วยเรื่องของความรักครับ